พามาดูรังต่อหัวเสือนะครับผม ว่ามันใหญ่หรือยังนะครับรังต่อหัวเสือ ของเรานะครับผม ก็ ใหญ่กว่าเดิมแล้วนะครับผม รังต่อหัวเสือ ของเรานะครับ ได้รังเดียวนะครับปีนี้ เพราะว่า ฝนมันไม่ค่อยตกนะครับก็เลย ต่อมันก็ ไม่เห็นมันทำรังนะครับผมปีนี้ ก็เลยรังไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ เลยได้ รังเดียวครับปีนี้ มันกำลังสร้างรังนะครับผม กำลังสร้างรัง ข้างนอกก็ เต็มเลยนะครับผม ตัวไปก็ไปนะครับ บินไป หาเหยื่อนะครับผม ตัวบินไปก็บินไปนะครับไปหาเหยื่อ มาทำรังนะครับผม ตัวทำรังก็มีนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ